สวัสดีครับชื่อแนนนะฮะอายุปีนี้ก็ 45 แล้วครับผมทำงานก็ทั้งเล่นดนตรีกลางคืนแล้วก็ช่วงกลางวันนี้จะสอนเด็กๆเล่นดนตรีด้วยครับผมเราทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยมันก็เลยมีเอฟเฟกต์คือมีเรื่องความดันเกิดขึ้นมาความดันสูง <laughs> นั่นก็คือแบบปวดหัวก่อน ปวดหัวแบบ ที่มันมากขึ้นคือมันปวดท้ายทอยมันจี๊ดๆที่ท้ายทอยอะไรประมาณนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเริ่มรำคาญแล้วว่ามันจะปวดอะไรนักหนาตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยครับปวดจนนอนไม่หลับ มันไม่ได้ปวดแบบมากปวดระทมร้าวรานอะไรนะมันปวดแบบจี๊ดๆน่ารำคาญอ่ะว่าคือเรานอนไม่เต็มที่ครับแล้วก็มันก็เลยแบบว่าตื่นมามันก็ไม่สดชื่นอะไรเงี้ยฮะภรรยาครับแนะนำมาว่าแบบเฮ้ยตัวเนี้ยดีนะอะไรเงี้ยเป็นอะไรนะน้ำมันสกัดเย็นเราก็เลยแบบเฮ้ยขอลองทานดูหน่อยเพราะว่าเราก็มีปัญหาในเรื่องของความดันสูงอะไรเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับพอ ทานเข้าไปก็แบบก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นพอกลับไปตรวจความดันอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าความดันลดลงจากที่เคยแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบว่ามันไม่สดชื่นเนี่ยมันก็ดีขึ้นอาการปวดหัวตอนก่อนที่จะนอนหลับเนี่ยไม่มีละ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอ่ะมันได้ผลอะไรเงี้ยครับ นะจากท้ายทอยที่เคยปวดจี๊ดๆก่อนนอนเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้ว นะครับก็สามารถแบบว่าเราทำงานกลางคืนเสร็จปุ๊บกลับมา ก็สามารถแบบนอนได้เลยอะไรเงี้ยครับไม่มีปัญหาอะไรแล้ว